ทำไมผมไม่ตายอ่ะ
เพราะผมไม่ได้ยิงหัวคุณแล้วคุณอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยสแต็กมา
ตูม ยิงมันดิ
สู้สแต็กไม่ได้
ยิงมันดิยิงมันดิ เออสู้ไม่ได้แหละเดี๋ยวตายเถอะ มันแกตายแล้ว
เพื่อ ใครยิง ใครยิง
ทำไมคุณไม่ตายวะฮะ ไม่ตาย
มาช่วยชีวิตผมแล้ว
นี่ไงช่วยชีวิตได้กระสุนโอ้โหกระเด็นมานี่เลย
เร็วช่วยผมก่อน
โอ้โหโดนหลับโดนชน นอนตายท่าเท่มาก
ช่วยผมก่อน
ฉันได้ก็ช่วย
เกือบไม่ทัน
โอ้ยเกือบเป็น0.0อ่ะ 0.0อ่ะ 0.0อ่ะ
รู้ฟังอยู่ฟังอะไร
คุณไปได้ไหมเดี๋ยวผมอยู่หน้ารถเหมือนเดิม แป๊บหนึ่งมีคนทักเอา ฮัลโหลคุณ
เอ้ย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 รอเรือเอ้ยอย่าเพิ่ง ต้องขโมยรถมันเป็นจิตวิญญาณ
เอาละเอารู้สึกว่าจะมีคนคอสกายเอ้ยคุณรอด้วย
มาเร็ว
เล่นอะไรอ่ะ
เป็นเซ
ฮะ
เล่นเทเลฟอนนะ
โลอยู่ เอ้ยอัดอยู่นะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอัดคลิปอยู่คุณโทรทำไมเนี่ยแขกรับเชิญ
เออโอ้โห
คุณทอมอีวาน
ทำอีวานทำอีวานเอ้ย
เฮ้ยเร็วก่อน
<laughs>
ทำอะไรวะเนี่ย
ดิวจะเผาให้ดิวเผาศพให้
โอ้โหเผาศพไปอีก
ไปอะไร
เร็ว
เล่นอะไรอยู่อ่ะ
เป็นเซโลอยู่
เล่นเราเว้ย
กำลังเผาศพไอโจอยู่
เฮ้ย อ่ะ8 7
นั่งสมาธิ
6 5 4 3โอ้ นี่
โอ้ตัวติดไฟอยู่เลยนะผมให้ของอีก
เดี๋ยวต้องไปร้านรอยสัก
เออไปแล้วรอยสักด้วยจะไปพอดีเลย
เราโป๊อย่างนี้ต้องไปสักสักหน่อย
ไอ้เฮ้ยคุณรอผมด้วยไม่งั้นคุณ
ครั้งนี้รอเนี่ยบุญนะเนี่ยรอนะเนี่ย
ไอ้บุญคุณนะบุญ
เฮ้ยไม่มีในตัดคุณมาขับเถอะ
เออ ออกกันเลยเหรอ
คุณมาขับเถอะผมไม่มีในตัด
ไปเดี๋ยวปะ
เอารถตำรวจรถตำรวจรถตำรวจเลย
ตำรวจนี่ก็เกะกะนี่เอาอันนี้เข้าปากเลยอร่อยนะเฮ้ยกินหน่อย
เร็วเร็วเร็วคุณขึ้นเร็ว
ไหนอะคนไหนอะ
เอากลับขึ้นรถตำรวจขึ้นรถตำรวจ
คุณก็ออกไปดิดีมาก
เอา
แล้วผมจะออกทำไมวะ
เอ้ยคุณเข้าไปดิ
แล้วคุณ น่ะมาชนผม ไปต่อเร็ว
เออเข้าไปแล้วเอ้ยเอ้ยโอ้เดี๋ยวไปเลยไปเลยไปเลย
เอ้ย กะจะอัดไม่เกิน10 นาที15 นาทีเนี่ยเดี๋ยวอัพคลิปยาว เดี๋ยวเวลา
เราต้องอัพคลิปยาวๆครับ
เฮ้ยไม่ยังไม่ได้เลย
อ๋อ
เดี๋ยวมาเกรียน
เฮ้ยเลยคุณร้านหลักไปทางนู้นดูแมปมึงดิ
<laughs> ลืมมาร์คโทษ
<laughs>
แป๊บแป๊บ
ตำรวจตามเหรอตำรวจตามเหรอตำรวจตามเหรอแล้วคุณทำอะไรเนี่ยทำไมคุณอยู่นิ่งๆ
เมื่อกี้จัดเอ้าโอ้คุณล่วงแล้ว
เอ้า ติดพื้น
เอา
เฮ้ยมอไซค์ตำรวจขับไปแล้วคุณนี่ช้าจริงๆเลย
ตัวยางแตกอะ
ขนาดคุณมีในตัดนะเนี่ย
เราไม่ได้ใช้เลย
เออผมไปละอยู่ใกล้ๆแค่นี้จะทำให้ยุ่งยากทำไม
คุณนะไม่ยุ่งยากทำไม
คุณแหละเอ๊ะร้านอยู่ไหนวะอยู่นู่นเองอืม
ยิงแม่งเลย ตุ้ม เดี๋ยวได้กิน เดี๋ยวได้กินหัวปีสักหนึ่งลูก แป๊บนึงนะ เดี๋ยวคุณได้กินหัวปีนะคุณเคยกินเปล่า
ไม่เคยอ่ะ
ฮัลโหล
ไม่เคยครับ
คุณเคยกินเปล่าหัวปีอ่ะ
ไม่เคยอ่ะ
เคยเปล่า
ไม่เคย
เดี๋ยวคุณจะได้ลิ้มลองว่ามันอร่อย อร่อยกว่าผัดกะเพราที่แม่คุณทำอีก เชื่อเปล่า
ไม่เชื่อ
แน่ใจเหรอว่าจะอยากกินอ่ะ
แน่นอนนะ
แน่ใจนะ งั้นก็จงเสพ
เพื่อ
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยไหมคุณ
ตักต่อเลย upper body
แบบพี่ออยอ่ะที่มีรอยจูบอ่ะโคตรเท่อ่ะ เฮ้ยนี่มันฮิตแมนนี่ว่ามีบาร์โค้ดอยู่ที่หัวด้วย อย่างเท่อะ
อืมมันไม่เท่เลย
โอ้ไม่เท่เลย ดูสูง Engine back ไม่เคยชอบสักเลย ไม่มีลายที่ถูกใจเลย สักที่แขนดีกว่า เอาเนี่ยด้านบน สักโหนึกว่าแขนออตัน สักเยอะเกิน นี่ก็เป็นสไปเดอร์แมนเลยเนี่ยแขนออตัน สักโคตรเยอะเลยไม่สักวะ ไม่เจ็บไงวะสักที่มือ เน็กสักที่คอ แล้วมีรูปนะ เออนี่ไง เฮ้ยใช่นี่เออเนี่ยอันเนี้ยแหละ โดนครับ ไม่ได้อะครับ
ใช่อะมันไม่ได้อะโอ้การสักอย่างนี้มันหล่อจริงๆเลยอะ
มันอยู่ไม่ได้ เยี่ยม nice
อืมตำรวจมาตำรวจสะเอะ คนเขากำลังสักกันมันเลยตำรวจชอบสะเอะ
นั่นนี่ เขากำลังเสพอยู่เลย
จงเสพ
งั้นก็จงเสพ เฮ้ยแล้วอ่ะอยากกินใช่ป่ะเห็น เอาเข้าปากเลยอ่ะ อืม
อืมเดี๋ยวผมเสกผมให้หัวปีตำรวจกันหัวตำรวจเขามาทำเขามาทวงหัวปีเขา
เออ อ๋อเอ้ยเดี๋ยวผมให้ด้วยนัดนี้สำหรับผัดกะเพราของแม่คุณเอ้า
อืม อืมผัดกะเพราหัวปี
อันนี้ เอาอีก ผัดกะเพราหัวปีผัดกะเพราหัวปี
ผัดกะเพราหัวปี
<laughs> ไปไหนแล้วน่ะ
ไม่ตายด้วยนะเออ
ตายยัง
ยังไม่ตายนะผัดกะเพราหัวปีทำอะไรผมไม่ได้เหรอครับ เฮ้ยตำรวจมา
งั้นคุณก็ ทำไม่ได้
เออ
ทำไม่ได้
เอ้ยผัดกะเพราหัวปีมันยิงผมไม่โดนเลยครับ มันทำอะไรผมไม่ได้เหรอครับ มันทำอะไรผมไม่ได้ครับ
เฮ้ยไม่โดนวะไอ้เร่งดิแล้ว โอ้โหต้นไม้แม่งเป็นอบังอะ
เอ๊ะ เอ้ยโดนเครื่องบินเจ็ตไล่ยิง จู
จิ้วให้เขาโอ้เอ้ยเครื่องบินเจ็ต
้ ผมมีรอยสักนะครับ
ผมมีรอยจูบครับ ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวมันของพี่กดสี
รอยจูบ
เคยเห็นว่า พี่เคนตั้มมีรอยสักพี่ซีมีรอยจูบ
เออเออเออเอ้ยตกเออ
วีโท คุณไม่ต้องขึ้นวีโทผมหน่อยผมจะไปฆ่าคุณ
กำเบยนะ
วีโท นั่งสมาธิรอเอ้ยชาร์จพลังรอดีกว่า ยอ
มันยิงผมโดนนิดเดียวเองโอ้โห
ชาร์จพลัง ชาร์จพลังก็ยืดเส้นยืดสายตอนเช้าครับ
มันยิงผมไม่โดนหรอกครับ
ยืดเส้นยืดสายยืดเส้นยืดสาย
คนรอยสักเขาว่ายน้ำเก่ง
รอ ยืดเส้นยืดสาย ยืดเส้นยืดสายหน่อย คืออยากรู้ว่าเครื่องบินอยู่ไหนนะ นั่งสมาธิหน่อยนั่งสมาธิเพื่อให้จิตใจผ่องใส
ใส่บ้านแกปืนเจ็ตไล่ยิง
<laughs> สำหรับคุณไม่ใช่สำหรับผม จิตใจผ่องใสจิตใจผ่องใส ผ่องใส
อืม มันหาผมไม่เจอตอนนี้
โอเค ไปมาคุณมาหาผมได้แล้วผมจะปิดคลิปแล้ว
ปิดคลิปแล้วเหรออย่าเพิ่งรีบปิดดิ
เกียน part 1
เขียนพักหนึ่ง
โอ้แล้ว stream มันจะขึ้นมาทำไมครับผมอยากรู้
สตรีมันขึ้นมาโชว์คนหล่อไง
คนหล่อไม่ได้ขึ้นมาหน้าคุณนั่น มันไม่ได้ขึ้นมาหน้าใครหน่อย
นี่ทำไมยังขึ้นบกไม่ได้
เรียบร้อย
หาทางขึ้นบกไม่เจอต้องวาร์ปเลยนะ
อะไรเนี่ยฮะ เฮ้ยเนี่ยพี่โทรมาแล้วผมจะไปรับคุณแล้วอยู่นั่นแหละผมจะไปรับคุณแล้วจะปิดคลิป
อะ ใครยิง
โอ้ทำไม
ผมจะตายปิดคลิปไหมเนี่ยเพราะตอนนี้ผมจะตายแล้ว
ไม่ต้อง เฮ้ยคุณจะตายนะเพื่อเอ้ยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวีโทข้าจะพังแล้วเนี่ย โดนยิงเอาเฮ้ย